ผมวิ่งเข้าไป ผมก็ร้องเรียกมีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหมครับอะไรอย่างนี้ทีนี้ก็ไม่มีเสียงตอบรับแล้ว ผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆรถไถต่อ พอไปเจอชิ้นส่วนขา ชิ้นส่วนขามันไอ้นอนอยู่พื้นอ่ะ ผมขานผู้บังคับบัญชามา ว่าเจอชิ้นส่วนขา
ตอนแรกพี่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านเหรอ
อ่าครับผม
ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ตอนเออผมนั่งอยู่ฐานแล้วได้ยินเสียงระเบิดครับ
อ๋อครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสโนตรังนยาวัญญาโนจตารโอธรรมาวัฏันติอา
กระปุกเกียร์ไปเลย
เขาลูกช้าง
แสดงว่าตรงจุดเนี้ยที่มันโดนนี่เราไม่ได้เข้าบ่อยถูกไหมครับ
จ้า
ทางทางทางฝั่งกัมพูชาเราเข้ามาก่อนถูกไหมฮะบอง
ได้ยินเสียงระเบิด
ครับ
จากฝั่งกัมกัมฝั่งไทย
ครับ
อืม
ก็ได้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 ยินเสียงนี่ก็นายให้มาดู
อืมนายให้มาดู
ครับ
แล้วเป็นไงมามามาพบอะไร
มาดูมันก็ขอ
พอบองเข้ามาถึงแล้วเป็นไงบ้าง มาเห็น
ไม่เห็นไอ้เหตุการณ์เลย
อืมรถแทรกเตอร์
ครับ
ถูกระเบิด
หมด
คนตายอ่ะเจอ
ครับ แล้วก็ผมผมผม ไม่กล้าเข้ามาผมก็ออกไปรายงานนี่
อ๋อ
แล้วก็ก็โทรหาตำรวจให้มาเจอกันเนี่ย
อื
เราโทรหาเจ้าที่ฝ่ายไทย
ม
ครับนี่นี่หัวหน้าจรืเอ่อทหารชายแดน503ครับ
อ ม ไปยิงเขาที่ไหน
เขาแจ้งมาครับก็เลยไปเอาเครื่องไปตรวจ
เขาแจ้งมาว่าเขาพบอยู่แล้วหรือยังไงพี่
เพราะว่ามันเคยเคยเห็นอยู่ตรงนั้นครับ เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลกระโดดระเบิดไทย69 ครับ
ไทยหกเก้า
อ่าผลิตในประเทศจีนครับสปปจีนครับ
อืมอันนี้คือ
ทั้งลูกทั้งเต้า
อันนี้คือชิ้นส่วนนะ
มันลูกอันวัวเนี่ยเออเมื่อบานเนาถึงน้ำบอก
อืม
แต่ป้าห้ามเขาแล้วเขาไม่ฟัง
ก็เคยมาเนาะก็นึกว่ามี
เขาเคยมาบอกว่าอย่าไปเลยอันปล่อยลงข้างหลังก็ได้ เขาไม่ฟัง พ่อเขายังไม่กินข้าวเที่ยง ลูกเขาชงกาแฟมาให้กินแก้วหนึ่งเขาก็ชวนแบบไป ไม่หิวข้าวเขาบอกว่าอย่างนี้พ่อน่ะนะ
อืม
ป้าก็ห้ามไม่ให้ไป ไม่
ทำไมทำไมป้าถึงห้ามไม่ให้ไปเพราะอะไรครับ
ไม่ให้มา
มันอันตรายหรือว่าไง
ไม่รู้ไอ้แบบมันเป็นยังไงเนาะป้าก็เลยห้ามไม่ให้มา
อ๋อ
เออ
เหมือนมีลางสังหรณ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จ้า
ว่าจะอยู่ก็ห้ามทั้งๆที่เขาก็ออกมาอยู่
เออ
ออกมา
เขาเออ
บ่อย
แบบเขาออกเคยมาเขามาถามนี่ครั้งที่สามก็ห้ามเขาไม่ต้องไปหรอก
อืม
เออ เอาไว้วัดค่ะ
ๆวันนี้วันอะไรนะ วันนี้วัน
วันนี้วันพุธ
อ่ะ
ห้าคืนนะคะ
พุธ
อืมเอาไว้
ไว้ห้าคืนใช่ไหมฮะ
ห้าคืนคืน
ห้าคืน
แต่ว่าวันเสาร์นี่เป็นวันพระก็เลยเผาไม่ได้
ที่หกลงมา
เผาไม่ได้เผาวันอาทิตย์
เผาไม่ได้เผาวันอาทิตย์
แต่พ่อนี่จะเผาวัน
อาทิตย์
พ่อพ่อเผาอาทิตย์ลูกเผาวันจันทร์
อาทิตย์ แล้วลูกก็จะวัน
อืม